วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันช่วงเย็นนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะ หนูจัดโปรนะคะ ราคานี้งดต่อรองนะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะคะ จัดโปรแบบเอาเป็นว่าต่ำกว่าทุนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูมีออกเดินทางหาพระนะคะ หนูต้องใช้นะ ค่าเดินทางนะคะ ก็จำเป็นต้องใช้ค่าเดินทางนะ ก็จัดโปรนะคะ ล้มมวยเลยนะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้าน แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 095-467-8770 นะคะ มาแล้วหนูจะแจ้งรายการพระรวมทั้งชื่อพระราคานะคะ รายการแรกเรามากันที่หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ เอา 2,000 บาทถ้วนนะคะ เลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินด้วยนะคะ หลวงพ่อเดิม ออกวัดหนองโพนะคะ พี่นะมาพร้อมนะคะ เลี่ยมกระเช้าเงินแบบนี้นะ หน้าพระสวยๆนะ เอาจริงๆเฉพาะราคาต้องเกินกว่านี้อยู่แล้วนะคะ หนูเอาแค่ 2,000 นะคะ พี่นี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ พระชุดนี้นะคะจะอยู่ถึงเช้านะคะ ก่อน 8 โมงได้อยู่นะคะ เช้านะวันศุกร์นะคะ ใครชมหลังจากหลังวันศุกร์ไปแล้วนะคะ ก็ลองทักมานะคะ พี่นะเผื่อยังได้อยู่นะคะ เผื่อยังได้อยู่นะ ราคานี้หนูเอา 2,000 นะคะ เลี่ยมกระเช้าเงินแบบนี้นะ ถูกนะบอกเลย โปรจุกๆไปเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมหน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆวันนี้ปล่อย 3 คลิปรวดมา หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เนื้อนวะนะคะ ผิวแดงแบบนี้เลยนะ ตัวจริงออกสีพิงโกนะคะ พี่นะ เนื้อนวะ อย่างที่หนูแจ้งไปแล้วว่าเราโดนแสงเนี่ย องค์พระเป็นสีชมพูเห็นไหม สีแดงออกชมพูสวยๆนะคะ นี่คราบขี้เบ้าเต็มองค์เลยนะคะ 2,000 นะคะ เอาเพียงแค่ 2,000 บาทนะ โปรล้มมวยเลยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้รอยตะไบทั่วองค์นะคะ ช่วงไหนที่เราจัดโปรนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดหนูนะคะ ก็เลยจัดโปร ตัดสินใจจัดโปรนะ เพื่อนะเป็นของสัมมนาคุณให้พี่ๆ FC นะ จริงๆ จริงๆแล้วนะ <laughs> จริงๆแล้วเราต้องได้รับของขวัญใช่ไหม อันนี้แต่เราให้ลูกค้านะ เราให้พี่ๆ FC นะ เนื่องจากว่าเราก็ได้รับของขวัญโดยการลูกค้าซื้อพระนะ พี่ๆ FC อุดหนุนพระนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญให้หนูนะ รายการที่3นะคะ องค์ที่2นะ พี่แจ้งด้วยนะ องค์ที่1กับองค์ที่2นะคะ เนื่องจากว่ารายการนี้มี2องค์นะคะ มีถึง2องค์นี่ชอบพระ โอ้โห ขี้เบ้าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ 2,000 บาทนะคะ งดต่อรองนะ กระหน่ำโปรแบบล้มมวยนะคะพี่นะเอาไปเป็นค่าน้ำมันนะคะเหมาไปเลยนะจ๊ะ เนื้อนวะนะคะเนื้อนวะ มาถัดมานะคะ หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อนวะเช่นเดียวกันนะคะพี่นะเอาเท่าไหร่ดีเอา25แล้วกันนะอ่ะ นี่คืออย่างที่หนูบอกนะโปรล้มมวยเลยนะพี่นะขายต่ำกว่าทุนนะคะ ทุนหนูมาก็26แล้วนะ เนื้อนวะนะถ้าเป็นเนื้อสีผิวสีดำแบบนี้นะคะแพงนะแพงบอกเลยแพง เอา25นะคะงดต่อรองนะไม่ลดแล้วนะคะ มาถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะเม็ดแตงนะคะหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะเป็นกรอบเงินแท้นะคะชุบทองคำนะคะพี่นะหนูเอาแค่ราคานะ 2,000 นะยกซุ้มแบบนี้สวยๆนะคะจัดโปรไปเลยนะใครไวใครได้นะถือว่าเป็นนี่พระคมๆแบบนี้นะ เอาจริงๆราคานี้หนูขายประมาณ 2,000 กว่า 3,000 อยู่แล้วนะ หนูจัดโปรให้เลยนะคะนี่หนูเอาแค่ 2,000 บาทนะ โปรแบบเอาไปถัวกันนะคะพี่นะเผื่อหนูได้ค่าน้ำมันนะคะเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีรายการนี้นะคะน้องเอา 2,200 แล้วกันนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะยกซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคมนะ บอกเลยว่าเหรียญคมมากนะ งดต่อรองแล้วนะจ๊ะ ถ้าคุณเพชรก็จะดุด้วยนะไม่ลดสักบาทนะคะพี่นะไม่พอใจผ่านนะ <laughs> อันนั้นคือเขาสายนั้นนะคะสายนั้นนะเป็น character นะคะ2473นะคะ ยกซุ้มแบบนี้สวยๆเลยนะจ๊ะ มานี่ เอาเป็นว่า23นะคะแล้วก็คิดว่าถ้าเจอก็คงไม่ได้เอามาแล้วนะคะ พระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพระไพรีพินาศนะคะ ปกตินะพูดเลย 3,000 บาทนะคะ 3,000 บาท ใครตามกว่าทุนนะ ทุนหนูมาประมาณ 2,600 แล้วนะคะพี่นะ นี่ ช่วยสัมมนาคุณนะ น้องยุ้ยนะแล้วก็ถือว่าใครอุดหนุนวันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้หนูแล้วกันนะคะต้องขอบพระคุณพี่ๆล่วงหน้านะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะนี่หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านล่างนี่เป็นรอยตะไบ เอาจริงๆนะพระรายการแบบนี้หลักร้อยนะหนูก็เห็นนะแต่หน้าพระไม่คมแบบนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นรายการหล่อดินไทยนะคะเอาไปค่ะ 1,300 นะคะใครไวใครได้นะ 1,300 นะคะ นี่เม็ดแร่มะขามเต็มองค์เลยนะคะ โอ้โหสวยจริงอะไรจริง พระส่งไปแล้วนะคะใครปิดพระนะหนูจัดส่งไปแล้วนะคะ ส่วนใครปิดของวันนี้ช่วงเย็นแล้วก็พรุ่งนี้นะคะหนูดูจำนวนละแล้วหนูก็จะส่งให้ รายการนี้เอาเท่าไหร่ดี ขอ 1,300 นะคะพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวขายเท่ากัน 1,200 นะคะ 1,200 นะเพื่อจริงๆบอกเลยว่าองค์นี้มาแพงนะมาแพงกว่านะคะ แต่ว่าจัดโปรไปเลยนะคะไหนๆบอกว่าจัดโปรก็จัดนะ 1,200 นะคะงดต่อรองนะจ๊ะ ขอคนพร้อมโอนนะคะ หรือใครจะรับพระนะคะยังไม่สะดวกจ่ายนะต้องมาจำครึ่งหนึ่งนะคะขอมาจำนะคะ 1,200 นะจ๊ะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะ มา องค์ที่หนึ่งนะคะแจ้งเลยองค์ที่หนึ่งนะจัดไปเลย 1,200 นะคะองค์ที่หนึ่ง เมื่อสักครู่ปล่อยไปองค์ละ500นะคะคนละเนื้อนะจ๊ะคนละเนื้อนะ แล้วก็บางทีเนื้อเดียวกันก็มีแต่หนูจัดโปรนะแล้วแต่เลยนะคะจัดโปรนะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ถัดมาเป็นองค์ที่สองนะคะพี่นะองค์ที่สองรายการนี้หนูเอา 1,200 นะคะองค์ที่สองนะจ๊ะ ล้มมวยกันเลยนะ รายการที่สามนะคะรายการที่สาม พระสมเด็จตรงนี้แถวนี้นะคะเอา 1,200 ทุกองค์นะคะรายการที่สามนะจ๊ะ รายการที่สี่นะคะพี่ๆขารายการที่สี่นะโอ้โห ขนมตุบตับดีๆนี่เองนะบอกเลยว่าขนมตุบตับดีๆนี่เอง เนื้อสวยๆหนุบหนับหนุบหนับแบบนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่หนูจะจัดโปรนะพี่ติดตามไว้นะคะห้ามพลาดเลยนะ พระวันนี้กับวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่5นะคะ 1,200 เท่ากันนะคะ หนูต้องแจ้งราคานะทุกองค์นะเอาจริงเพราะว่าบางท่านอาจจะแบบเลื่อนเลื่อนแล้วไม่ได้ฟังนะหนูต้องแจ้งนะคะ 1,200 นะ ขอประทานอภัยนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่6นะคะมี8องค์นะ <coughs> รายการที่6นะจ๊ะพี่ๆ สวยนะคะผิวเนี่ยสวยมากนะ ถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่7นะคะพี่ๆขา นี่พระนะเนื้อหามวลสารแบบนี้เลยนะคะ ผิวพรรณวันนะดีมากนะคะเนื้อตุบตับเลยนะ ฟูๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่7นะคะพี่ โอ้แตกรายงานนี่ไม่ต้องพูดนะคะพี่นะ แตกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆขารายการที่8นะ แคปรูปมาด้วยก็ดีนะคะใครที่จองพระสมเด็จนะ จะรับพระสมเด็จนะคะแจ้งชื่อรายการมาด้วยนะคะรายการที่1 2 3 4 5 6 7 8นะคะรายการนี้รายการที่8นะจ๊ะองค์ละ 1,200 ทุกรายการนะคะราคาที่หนูแจ้งไปวันนี้นะไม่ลดแล้วนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะพี่นะ เห็นใจนะคะถือให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องยุ้ยนะเห็นใจนะเราแบ่งปันกันนะ มา เอาเท่าไหร่ดี 2,500 นะคะ 2,500 นะ อย่างที่หนูบอกนะคะ งดต่อรองนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ รอเจ้าของนะคะ พระรอเจ้าของนะจ๊ะพี่นะ ลงชาติ แล้วก็ลงทอง หน้าพระพิมพ์สวยๆแบบนี้นะ โอ้โห แล้วดูด้านหลังผิว บอกเลย ไม่ธรรมดานะ 2,500 นะคะ ราคานี้นะ บอกเลยไม่ธรรมดานะ ร้องเพลงชายาทะลุซุ้มไปเลยนะคะ กลมมากนะ หน้าพระพักตร์มืออ่อนช้อยนะคะ ผิวพรรณวรรณะ โอ้โห พี่เอ้ย เอาจริงๆ นะ พระเราเจ้าของนะคะพี่นะ ใครชื่นชอบพระสมเด็จนะพี่นะ หนูเชียร์นะคะ บอกเลยว่ารายการนี้เชียร์มากๆนะ มี2องค์นะ บอกเลยอ่ะ นี่คือตัดใจขายนะคะ 2,500 เนี่ย ทุนยังไม่ได้เลยนะ เอาจริงๆ นี่ สวยไม่แพ้กันนะ ทะลุซุ้มไปเลย องค์นี้ยิ่งแตกนะคะ ผิวนะ ยิ่งแตกลายงานนะ หน้าพระพักตร์คมเหมือนกันนะคะ พี่นะ แล้วพิมพ์ลึกมากนะ พิมพ์ลึกนะคะ บอกก่อน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะ โอ้โห หนุบหนับ หนุบหนับ แล้วดู โอ้โห สวย บอกเลยว่าสวยนะ นี่ ราคาต่ำกว่าทุนล้มมวยนะคะ โปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ เพราะว่าจะหมดเดือนแล้วนะ หมดเดือนแล้วนะ อันนี้ก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ว่าเป็นเดือนเกิดของหนูนะคะ ก็จัดโปรนะคะ เพื่อสัมมนาคุณให้พี่ๆ FC ทุกท่านที่กดติดตามช่องน้องยุ้ยนะจ๊ะ มารายการถัดมา หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม รายการนี้นะคะ เอา 2,800 นะคะพี่นะ เนื้อเงินด้วยนะคะ ลงยาด้วยนะ ไม่เคยขายนะ ราคานี้ ไม่เคยขายนะ บอกเลยว่าไม่เคยขายนะ นี่ พระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะ หนูเจอก็คงไม่ได้เอามาแล้วนะคะ แล้วมีรอยจานด้วยนะคะ ห่วงในตัวนะคะ นี่8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ ยันสวยๆ คมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าพระนะคะ มีรอยจานนะคะพี่นะ ดูรอยจานตรงนี้นะ 2,800 อย่างที่หนูบอกไม่ลดแล้วนะจ๊ะ ไม่ลดสักบาทนะ ก็ถือใครซื้อวันนี้ก็ถือว่าใจดีกับหนูแล้วกันนะคะ ช่วย 2,200 นะคะ รายการนี้นะคะ นี่กรอบเงินนะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน หน้าตาน่ารักตะมุตะมิแบบนี้เลยนะ โอ้โห สวย สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ราคานี้ไปเดินซื้อเองยังไม่ได้เลยนะ พี่บอกก่อนนะ 2,200 เนี่ย จริงๆ รายการนี้ด้วยนะคะ เอาเท่ากันนะ ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลน <coughs> เอา 2,200 นะจ๊ะ อาทิตย์หน้าเดือนหน้าไม่ได้แล้วนะคะ โปรนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงเดือนเกิดของน้องยุ้ยเองนะคะ จัดโปรให้พี่ๆ FC ทั้งใหม่และเก่านะคะ ลูกค้าขาประจำกันนะ สำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรจิตจัดให้บายยุ้ย แล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ พี่นะ มา 2,200 เลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ นี่หนูบอกเลย นี่นำเสนอรูปหลวงพ่อกวยรายการเนี้ย เอาจริงหนูเคยเจอนะ ราคา 700-800 นะ แต่ไม่คม บอกเลยว่าไม่คมนะ พี่ดูหน้าพระ วันนั้นหนูไปนะ หนูไปแย่งกับเขามานะ เอาจริงหนูไปแย่งกับเขามานะ พระมีแค่2องค์นะคะ หนูแย่งเขามานะ แย่งมา โอ้ย ขอประทานอภัยนะ นี่ เลี่ยมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะ เอาอย่างนี้ละกัน หนูขอ 950 นะ ไม่ลดสักบาทนะ 950 ลดแล้วนะคะ แล้วมีบริการนะ เก็บฟรีปลายทางนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะ เป็นโปรเดือนเกิดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้จัดเก็บเงินปลายทาง ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ 950 รายการสุดท้ายนะคะ 2,200 นะคะ นี่ ขุนแผนนะคะ เคลือบนะคะ เป็นกรอบเงินแท้นะคะ ทุกรายการ จบปิดโปรนะ องค์สุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ สำหรับช่วงเย็นวันนี้นะคะ เผื่อใครชมช่วงเย็นนะ หรือว่าก่อนนอนนะคะ พี่ถ้าก่อนนอนก็ Good Night ทุกท่านนะคะ เผื่อได้ชมช่วงเย็น ส่วนใครชมช่วงเช้าก็ Good Morning นะ 2,200 นะคะ ไม่ลดแล้วนะจ๊ะ พี่ๆที่น่ารักของน้องยุ้ย ถือว่าเป็นของขวัญให้หนูละกันนะคะ ของขวัญนี้เอาจริงเงินนี้ไม่ได้ไปไหนนะ ส่งลูกนะ ให้ลูกนะ กินขนมนะ แล้วก็ ให้ลูก แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ก็ทำบุญนะ หนูก็ทำบุญไปเรื่อยนะคะ วัดก็ทำนะคะไถ่ชีวิตโคนะหมาแมวที่เขาช่วยเหลือทางโทรศัพท์ทางอะไรอย่างเงี้ยเราดูนะทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย เราก็ช่วยนะเงินเนี่ย ก็อานิสงส์นะขอให้พี่ๆนะได้บุญร่วมกันนะคะหนูแจ้งตรงนี้เลยนะคะสำหรับท้ายคลิปนะช่องทางการติดต่อนะจ๊ะก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID LINE นะ สำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะเบอร์โทร ID 095-4678770 นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณงามๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวัสดีจ้า